สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush ด้วยนะครับ เรียกว่าคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมเพิ่งลงไปนะครับ ก็คือเพิ่งลงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนั่นแหละ ก็คือว่าอย่างนี้ครับ ผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยละเอียดเนาะ ดังนั้นคลิปนี้ก็เรียกว่าลงรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบไปเลยในคลิปนี้แบบครบๆนะครับ เอาง่ายๆว่าตั้งแต่เริ่มใหม่ไปเลยละกันนะ จะได้เข้าใจเห็นภาพตรงกันไปเลยนะครับ ก็อย่างคลิปก่อนหน้านี้ผมบอกว่าหลังจากนี้จะต้องเตรียมตัว ไอ ดี ให้พร้อม ปั่นผิดทางเนี่ยเดี๋ยวมันจะพลาดเอานะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมบอกแบบชัดเจนเลยนะสำหรับตอนนี้เรียกง่ายๆว่ามีคำถามเข้ามาเยอะมาก เช่น สมมติว่าผมมีลูฟี่ ผมมีโซโล ปั่นตัวไหนก่อนดี หรือผมมีโซโล ผมมีไคโด ผมมีบิ๊กบัม ปั่นตัวไหนก่อนดี หรืออีก ผมมีโรเจอร์ อ่า ผมมีโซโล ปั่นอะไรแบบนี้ก็คือแบบมีคู่สีอะแต่เศษทองมันไม่พอ จะยัดอันไหนก่อนดี คำตอบแรกเลยนะครับ คือผมไม่รู้ว่าคุณน่ะเล่น main สีไหน อันนั้นคือคำตอบแรกก่อนนะครับสมมุติว่าถ้าคุณเล่น main สีแดง ก็ทำโซโลครับ ชัดเจนไหม ชัดนะ โอเค สมมุติถ้ามีฟี่ แล้วคุณอยากเล่นเล่นฟี่ main ก็ฟี่เลย เห็นป่ะ อ่ะ หรือถ้าคุณแบบ เฮ้ย เดี๋ยวแชงฟ้า ไอ้แชงน้ำเงินมันต้องเข้ามา งั้นทำสีน้ำเงินรอเลย จบนะครับ หรือสีแดงก็หนวดดำก็ได้ บิ๊กมัมก็ได้ โซโลก็ได้ แล้วแต่เลย ถ้าเขียวก็ไคโดหรือแชงเขียวได้เลยนะครับ ก็เอาง่ายๆ ปั่น ปั่นสีไหนคือเอาสีที่คุณเล่นเนี่ยก่อน ทีนี้มันมีคำต่ออ่า มันเรียกว่าเป็นคำตอบต่อจากนั้นด้วย คือไอ้ที่ผมบอกเนี่ย ไอ้ระหว่างที่ปั่นสีเดียวเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำสีเดียว หมาย มันคือคุณสามารถทำหลายๆสีพร้อมกันได้ เป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอายกตัวอย่างให้ดูก่อนนะ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย มาที่หน้าแรกก่อนนะครับ แล้วก็มาที่แลกของ แล้วก็มาที่แต้ม battle จากนั้นลงมาด้านล่างนะเนี่ย แตะตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านล่างสุดแล้วเลื่อนนะครับ ทีนี้คุณจะเห็นตัวละครที่สามดาวแรกได้ ย้ำก่อนนะดูยังไงก็คือเนี่ยเลื่อนไปจนกว่าจะเจอสี่ดาว ก็หมายความว่ามันจะมาสุดที่ลูฟี่ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมอ่าเนี่ยตามนี้เลยนะเนี่ยสามดาวก็คือเอาตั้งแต่ตรงนี้ยาวมาถึงลูฟี่ ส่วนตัวละครอื่นๆไปไหน ผมแลกไปแล้วครับ นี่ไงเนี่ยผมแลกตามนี้เลยนะครับเผื่อมีคนถามว่าผมแลกอะไรบ้าง ก็นี่ไงเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมแลกอันเนี้ยครบทุกตัวทุกวันนะครับอ่ะมันต้องแลกจนถึงเมื่อไหร่ อันนี้คือคำถามก็เรียกง่ายๆว่าตั้งแต่ ไอ ดี เริ่มต้นเนี่ยบางคนอาจจะไม่มีตัวนี้เลย ตัวพวกนี้เลยดีกว่า เรียกว่าไม่มีเลย ผมด้วยเช่นกัน ย้ำนะ ผมก็ด้วย แต่ผมแลกจนครบ ยกตัวอย่างเช่น อย่างตัวชัปเปอร์นะครับ ไอตัวเนี้ยมันเป็นสามดาวถูกไหม ก่อนเราจะเปิดได้หนึ่งตัวเนี่ย ต้องแลกห้าสิบเศษ คือห้าวันคุณได้แล้วนะ ตัวนั้นน่ะ แต่ปัญหาคือหลังจากนั้นเนี่ย คุณต้องเก็บโดยประมาณนะครับ ก็คือถ้าผมจำไม่ผิดนะ อยู่ที่พันเท่าไหร่วะ พันสามร้อยเศษโดย โดยประมาณนะ พันสามร้อย เศษ เพิ่งเวลร้อยนะ อ่ะ ทีนี้เราก็มานับว่าหลังจากได้ตัวละครแล้วเนี่ย พันสามร้อย เศษ มาแลกได้วันละสิบ หมายความว่าแลกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ วัน คุณถึงเพิ่งเวลร้อยเองนะ หนึ่งร้อยสามสิบ วันที่เพิ่งเวลร้อยนะ และไอเวลร้อยเนี่ย กว่าจะทำ boost สามขั้นแรกได้อะเออผมผมต้องยกตัวอย่างให้แบบชัดเจนนะครับ จะได้เห็นภาพตรงกันไปเลยนะว่ามันจะเกี่ยวกับระยะเวลานั่นเองนะแต่ปุ๊บแล้วก็มาที่ตรงนี้ จากนั้นดูที่เศษเนี่ยมันจะใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เออเคลียร์ไหมก็คือ หนึ่งพันสามร้อย อันนี้ขอขอโทษด้วยนะผมจำไม่จำไม่ได้จริงว่าไอ้สี่สิบไปหกสิบอ่ะ ใช้อยู่กี่เศษน่าผมตีว่ามันน่าจะหนึ่งร้อยนะครับเออนั่นแหละเอาเอาง่ายๆก็คือ หนึ่งพันสามร้อย บวก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ คร่าวๆก็คือ สามพันหนึ่งร้อย งั้นหมายความว่าไอ้หนึ่งตัวเนี่ยกว่าเราจะได้ boost สามตรงเนี้ย เออแค่ boost สามขั้นแรกเนี่ยแค่เอาขั้นแรกพอนะ จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณสามร้อยสิบวันหรือ ปีนึงอะตีไปเลยสิบเอ็ดเดือนอะตีไปสิบ สิบเอ็ดเดือนอะเออที่คุณจะต้องเล่นนะครับคือเล่นไปสิบถึงสิบเอ็ดเดือนคุณต้องแลกทุกวันเนี่ยเป็นระยะประมาณเกือบปีอะแล้วคุณจะได้ boost สามตรงนี้เต็มหลังจากนั้นไอ้ตรงเนี้ยไม่มันไม่ใช่ปัญหาแล้วเพราะระหว่างนั้นเนี่ยคุณต้องเอาตัวละครพวกนี้ลง rank หลังจากลงเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะได้เศษตรงเนี้ยเห็นป่ะ ก็คือเล่นไต่อันดับได้หนึ่งถึงหนึ่งร้อยอ่ะ สี่รอบมันรอบมันมันรอบละสิบไงถูกไหมอ่าสี่รอบก็ได้แล้วครบเนี่ยอันนี้ผมยกตัวอย่างผมเก็บจนจะครบแล้วเนี่ยอีกสี่วันเนี่ย หลังจากนี้อีกสี่วันก็เอาง่ายๆวันที่ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยผมก็ได้แล้วชอปเปอร์ boost ตันแบบตันตรงนี้เลยเพราะที่เหลือผมครบหมดแล้วเห็นไหม นั่นแหละที่ผมต้องการจะบอกคือระหว่างนี้คุณสามารถแลกตัวละครพวกนี้ไปเลยในตัวและการทำแบบนี้มันดียังไงนะครับขั้นแรกคุณเห็นอาที่ผมเอา sup มาอยู่ณตอนนี้ผมกด auto นะ คุณเห็นไหมส่วนใหญ่สามดาวทั้งหมดเลยเห็นไหมเห็นไหมและไอ้ชอปเปอร์ที่ให้เพิ่งดูเมื่อกี้ก็ยังไม่ boost สามขั้นหนึ่งด้วยแฟรงกี้ก็ไม่ใช่เห็นไหมเห็นไหม ก็ไม่ใช่ด้วยนะเออแต่แฟรงกี้ก็เดี๋ยวก็ตามไปชัดเจนนะครับว่าไม่ใช่นะเอาล่ะทีนี้สมมุติถ้าเราทำครบเนี่ยขั้นต่ำที่คุณจะได้ sup ร้อยหกสิบทุกสีแน่นอนอันนี้ผมจะบอกว่ามันได้ระหว่างทางที่คุณเล่นสี main อยู่แล้วอ่ะมันได้ทุกสีแน่นอนอยู่แล้วดังนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าแบบคุณจะเล่นสีไหนเป็นหลักเออผมเลยต้องการจะบอกว่าไม่ว่าเล่นสีไหนคุณก็ได้ตามเนี้ยแต่ผมขอวงเล็บแค่ว่าคุณต้องทำไอ้สามดาวพวกเนี้ย ให้เป็น boost สามให้หมด อันนี้คือขั้นแรกที่คุณจะได้นะคือ sup ร้อยหกสิบอันนี้ผมการันตีเลยนะอย่างไอตัวละครสี่ตัวเนี้ยมันเป็นสามดาวที่สามารถลง rank และได้ หมายความว่าไอ้สามไอ้ไอ้สี่ตัวเนี้ยคุณไม่ต้องทำการแลกเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันแจกอยู่แล้วหลังจากที่เราลงเล่นเรื่อยๆอ่ะมันมันจะได้จากหีบสมบัติตรงไหนนะครับอ่าเดี๋ยวผมต้องเอาให้ดูนะ นี่หีบสมบัติเนี่ยมันสี่ทับหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยคุณจะได้อย่างเงี้ยเรื่อยๆอยู่แล้วหลังจากหนึ่งเวลถึงห้าสิบโดยเฉลี่ยนะ คุณจะได้ไอ้สามดาวแบบเมื่อกี้ที่เราไม่ต้องแลกอ่ะ boost สามแน่ๆเพราะเศษมันได้ตลอดและมันเกินด้วยนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมต้องการจะบอกคือสิ่งที่คุณต้องทำเนี่ย ก็คือไปแลกไอ้ตรงเนี้ยให้ได้ทุกวันซะ หลังจากได้เสร็จปั๊บมันจะถึงพอดีกัน เออเนี่ยที่ผมต้องการจะบอกแต่ทีนี้เงินจะพอไหมในอีกเรื่องนึงนะครับต่อมาสมมุติว่าถ้าโคล่าเหลือถ้าโคล่าเหลือแต่วงเล็บว่ามันไม่เหลือหรอกเพราะตอนแรกคุณต้องทำการแลกไอเนี่ยเศษ boost ตรงเนี้ยให้ได้ก่อน ห้าพัน ทำไมต้อง ห้าพัน เพราะไอ้ ห้าพัน เนี่ยจะทำให้คุณทำ boost สามยาวจนถึง boost หนึ่งร้อยได้เลยนะครับ over boost หนึ่งร้อยอ่ะเออดังนั้นตรงเนี้ยกักไว้สัก ห้าพัน แต่ล่าสุดผมกักตรงนี้ไว้ สามพันห้าร้อย เพราะ boost ผม up มาถึงเจ็ดสิบสี่แล้วไงแต่อีกสี่วันผมจะเป็นเจ็ดสิบหกเห็นป่ะเนี่ยคือคุณต้องทำการแลกตรงนี้เอาไว้เผื่อไปเลยผมแลกจนได้ไปแล้วเนี่ย สามพันห้าร้อย มันได้แล้วไงพอมันถึงปุ๊บหลังจากนั้นผมก็แลกแต่เงินทุกวันอ่าเพราะว่าเงินมันไม่พอถูกไหมนั่นแหละคือคำตอบที่เหลือผมรอตู้สิบเพื่อเอาไปอัพตัวสี่ดาวต่ออันนั้นมันเรื่องอนาคตช่างมัน อันนั้นคือข้อแรกที่คุณได้คือเป็น sup นะครับข้อที่สอง over boost ที่ผมบอกเนี่ยคุณจะได้ตรงเนี้ยเป็นร้อยพอเป็นร้อยมันดียังไงอ่ะผมอยากบอกเพิ่มเติมนะครับอ่าผมอยากให้ดูถึงค่าพลังของตัวละครนะครับอ่าตัวละครมันจะมีคำว่าค่าพลังของตัวละครเห็นไหมชัดเจนนะเนี่ยในส่วนที่คุณจะได้เพิ่มคุณเห็นจากรูปไหมอันนี้คือ ไอ ดี รองของผมนะก็คือ overboost แค่หนึ่งเท่านั้นทีนี้เรามาดูว่าในส่วนของค่าพลังคุณเห็นไหมแชงของผมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ อ่ะทีนี้กลับมาดูที่ ไอ ดี ผมครับคุณเห็นไหมว่าค่าพลังเท่าไหร่ชัดเจนป่ะเยอะกว่าหมดเลยเอาใหม่ลองกลับไปดูใหม่ดูที่มอลโก้ครับเห็นไหม หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ อ่ะทีนี้คุณมาดูที่ ไอ ดี ผมบ้างนะคุณเห็นลูฟี่บุกไหมเห็นป่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ค่าพลังมันเยอะกว่าครับเออการทำ overboost ตรงนี้ข้อดีคือค่าพลังมันจะเยอะงั้นหมายความว่าไอ ไอ ดี ของคุณนะไอค่าพลังโดยรวมตรงเนี้ยมันก็จะมากขึ้นไปด้วยก็คือเอาง่ายคือตัวละครของคุณจะเก่งไปในตัวโดยทันทีโดยที่ตัวของอ่าตัวของคุณเนี่ยยังไม่ใช่ boost สามชัดเจนป่ะเอาใหม่แล้วถ้าสมมติว่า ไอ ดี ของคุณ boost boost เต็มหนึ่งร้อยแล้วด้วยอ่ะแล้วไอ้ตรงเนี้ย boost สามไปด้วยอ่ะหมายความว่าค่าพลังของ ไอ ดี ตรงเนี้ยมันก็จะเพิ่มไปอีกเอาง่ายๆที่ผมต้องการจะสรุปตรงเนี้ยแบบเข้าใจง่ายๆแบบง่ายๆเลยนะ over อันนี้เดี๋ยววงเล็บมาก่อนถ้าผมไม่พลาดนะถ้าข้อมูลผมไม่พลาดนะแต่ผมดูจากค่าพลังตรงนี้นะย้ำก่อนใครมีข้อมูลเอามาเปรียบเทียบแล้วบอกด้วยนะบอกเป็นเหตุผลกันนะโอเคทีนี้เรามาคุยก่อนว่าที่ผมคิดเองนะคือผมก่อนหน้านี้มันมีกิจกรรมแบบ สองสอง ใช่ไหมเพิ่งผ่านไปเลยทีนี้ผมไปสังเกตคือแต่ผมแคปจอไม่ทันต้องต้องขอโทษด้วยสำหรับคนที่ทำ boost สามไปแล้วอ่ะตรงเนี้ย boost สามไปแล้วอ่ะค่าพลังยังสู้ boost สองตรงนี้ไม่ได้เลยครับนั่นแหละคือข้อแตกต่างที่ผมต้องการจะบอกก็คือสมมุติถ้าคุณ boost สองตรงเนี้ยแต่ over boost ของคุณหนึ่งร้อยแล้วอ่ะมันก็เหมือนกับ ไอ ดี ของคุณอ่ะตัวละครพวกเนี้ย boost สามขั้นหนึ่งไปแล้วในตัว เออ อันนี้คือถ้าผมไม่ผิดพลาดนะ ผมวงเล็บแล้วนะ หรือถ้าคือ ไอ ดี ผมมันไม่มีตัวไหนที่เป็น อี เอ็กซ์ อ่ะ เออ อี เอ็กซ์ boost สามขั้นหนึ่งนะ ผมอยากเห็นค่าพลังเหมือนกัน แล้วผมอยากรู้ด้วยว่า over boost ของคุณอ่ะเท่าไหร่ สมมุติถ้าถ้าผมมีเปรียบเทียบไงว่าแบบอาแชงเหมือนเหมือนเหมือน ไอ ดี รองผมอะ over boost แค่หนึ่งหรือศูนย์ก็ได้ แต่ว่าหรือหรือว่าสิบก็ได้นะ แต่ว่า boost ของตัวละครแชงเนี่ย boost สามขั้นหนึ่งทีนี้ผมก็จะทำการเทียบได้เลย อ๋อ boost สามขั้นหนึ่งมันเท่ากับ overboost ไอ ดี ของผมที่เป็นเจ็ดสิบสี่แต่ไอตัวละครพวกนี้แค่ boost สองอ่ะมันก็เท่ากันแล้ว งั้นมันก็จะแบบที่ผมบอกเมื่อเมื่อกี้เลย ว่าการทำ overboost มันก็ไม่ต่างกับการทำตัวอันเนี้ยให้เป็น boost สามขั้นหนึ่งทุกตัวละคร เพราะดูจากที่ค่าพลัง เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมค่าพลังมันจะเยอะกว่าตามปกติเรียกง่ายๆ เพราะว่าในการทำ overboost อ่ะเดี๋ยวผมต้องเอาให้ดูเผื่อคนที่ตามไม่ทันนะครับ ไปที่ overboost นะครับ จากนั้นเนี่ยเรามาดูว่ามันเพิ่มอะไรบ้างอ่ะอย่างตัวไคโดเนี่ยมันจะไปเพิ่มในส่วนของอะไรวะ ค่าพลังค่าพลังจะไปเพิ่มในส่วนของการป้องกันแค่หนึ่งน้อยนะ แค่น้อยน้อยน้อยมากแค่หนึ่งถ้าขั้นสองจะเพิ่มแค่สี่บวกกันคือห้าน้อยไหมห้าโคตรน้อยเลย แต่ประเด็นคือไอ้ห้าที่ผมต้องการจะบอกเนี่ย ทุกตัวละครใน ไอ ดี ที่คุณมีเลยอะเยอะหรือน้อยทีเนี้ยค่าค่าพลังของตัวละครมันเลยเยอะตามไงใช่ป่ะนั่นแหละนั่นแหละเออหวังว่าน่าจะเข้าใจนะครับ ก็จริงๆการเตรียมตัวมันมีเพียงเท่านี้นะ หลักๆก็เดี๋ยวผมย้ำอีกทีนึงนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำนะ อย่างแรกคือไปทำการแลกไอ้ตัวสามดาวพวกนี้เรื่อยๆต้องแลกทุกวันนะ ผมย้ำไปแล้วนะ การทำเสร็จปุ๊บจะได้ Overboost หนึ่งร้อย นะครับ หลังจากมีโคล่าก็กักตรงนี้ไว้สัก ห้าพัน นะ แต่ผมอัพไปแล้วผมเลยกักไว้ สามพันห้าร้อย นะครับ จากที่ผมคำนวณว่าผมไม่น่าพลาด สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ที่ผมยังต้องใช้ถึง Overboost หนึ่งร้อย นะครับ อ่ะ แล้วหลังจากที่ทำ boost สาม เสร็จแล้วนะครับ คุณก็ต้องเอาตัวละครสามดาวที่มันแลกแลกได้นะ เออ ที่แลกได้ก็เอาง่ายคือไอตัวละครที่ที่คุณต้องแลกไอพวกเนี้ยทั้งหมดอะไปลง rank ให้หมดซะ เนี่ยทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยเฉพาะสามดาวนะที่แลกได้นะ แต่พรุ่งนี้ผมเล่นเสร็จแล้วผมเลยไม่ต้องลงอ่ะบอกต่อเลยเผื่อมีคนถามมาที่ rank มาที่ battle แล้วก็มาที่ถ้วยตรงนี้ครับ จากนั้นมาดูที่อันดับ แล้วทีเนี้ยคุณก็จะทำการดูเช่นอย่างไออันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าเป็นชอปเปอร์นินจาเออไม่ต้องสมมุติอะผมแตะให้ดูเลยดีกว่าเกตเตอร์นะ แล้วก็สีแดงอ่ะเดี๋ยวผมหาตัวละครสามดาวสองดาวอย่าเล่นนะ อย่าเล่นนะ และไอ้สามดาวที่มีแลกในกล่องได้อะคือคือที่มันได้ฟรีจากกล่องสมบัติก็ไม่ต้องเล่นนะ เราเล่นเฉพาะตัวที่แลกได้นะ ผมย้ำไปแล้วนะ ทาชิงิก็ใช่ วีวีก็ใช่ชอปเปอร์ก็ใช่ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นชอปเปอร์นะครับ จากนั้นไปที่ฤดูกาลก่อน แล้วก็ติดอันดับหนึ่งร้อยแรก อ่ะทีนี้เราก็มาเลื่อนดูว่าหนึ่งร้อยอ่ะ โอเค แต้มอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ก็หมายความว่าคุณเผื่อเหลือเผื่อขาดสัก ห้าหมื่น ไหม ก็ลง rank เรื่อยๆจนได้ ห้าหมื่น นั่นเองอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะบอก trick เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่อยากตามแผนผมนะประหยัดที่สุดเอาง่ายๆว่าคุณจะมี Overboost หนึ่งร้อยแน่ๆผมผมการันตีให้คุณละแต่มันมีสูตรง่ายกว่านั้นคืออย่างผมอะแลกแลกได้ทุกวันเหตุผลเพราะผมเพราะว่าผมเติมตรงนี้ครับ เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีอะไรคุ้มมากกว่านี้แล้วครับเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบปีนึงก็ตกประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แต่ Overboost ของคุณอันนี้ผมยกตัวอย่างว่าเติมแค่อย่างเดียวนะแต่เอาต้องสารภาพกันตามตรงก่อนอย่างเดียวมันไม่พอนะครับซึ่งคุณจะต้องไปเติม challenge ตรงนี้ด้วยแต่ถามว่าไอ้ challenge ตรงนี้เติมเยอะไหมตอบกันตามตรงว่าไม่เยอะ น้อยมากๆถ้าจำไม่ผิดน่าจะแค่ อย่างละห้ารอบเองอ่ะอย่างอย่างละห้ารอบก็เอาง่ายๆคือสิบห้าครั้งครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับสิบห้าครั้งหนึ่งร้อยห้าสิบก็ตกอ่ะเต็มเต็มที่ต้นทุนอยู่ ห้าพัน ผมผมให้เลยต้นทุน ห้าพัน แต่ Overboost ของคุณจะอยู่ที่หนึ่งร้อยคุณลองไปหาดูในกลุ่มนะ Overboost หนึ่งร้อยขายกันเท่าไหร่ผมให้แบบต่ำที่สุดนะแบบไม่ต้องมีตัว อี เอ็กซ์ นะเอาแบบ full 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 legend เลยอะ Overboost หนึ่งร้อยผมก็ให้ไม่ต่ำกว่าหมื่น หมายความว่า ไอ ดี ของคุณยังไงก็มีกำไรอ่ะทีนี้ก็มีบางคนมองว่าโหพี่เล่นมาเอากำไรกับเกมมันจะได้เยอะเหรอวะคือผมอยากเบรกก่อนนิดนึงครับว่าเราเล่นเกมอ่ะไม่ได้เพื่อเอาเงินเราเล่นเกมเพื่อสนุกครับแต่ประเด็นคือไอ้หลังจากที่เราเล่นสนุกแล้วอ่ะหลังจากที่เราเลิกเล่นแล้วอ่ะเราเล่นไปแล้วไม่คิดจะขายให้ได้กำไรหน่อยเหรอครับ งงไหมเออกำไรมันไม่เยอะคือมีบางคนบอกไปทำงานดีกว่าพี่ได้เงินเยอะกว่าเอ้ยผมไม่เคยบอกว่าทำงานได้น้อยกว่านะแต่ประเด็นคือหลังจากที่เราเล่นสนุกแล้วเราควรขาย ไอ ดี ได้ด้วยเพราะมันจะได้ไม่เสียเปล่าเช่นสมมุติคุณลงทุนไป ห้าพัน ไอสิ่งที่คุณได้มาไอ ไอ ดี ของคุณฟูคุณจะเล่นสนุกมากขึ้นยังไงมันก็ดีกว่าไม่ได้ปั๊มถูกไหมแต่หลังจากที่คุณปั๊มเสร็จเสียเงินไป ห้าพัน เนี่ยคุณขายได้หมื่นนึงอะกำไรฟรีๆ ห้าพัน และแถม ไอ ดี ของคุณยังฟูอีกอะ มันไม่ดีกว่าหรออันนี้ผมยังไม่ไม่นับว่าถ้ามีหลาย อี เอ็กซ์ นะถ้าหลาย อี เอ็กซ์ แล้ว โอ้โห ผมบอกเลยเผลอๆ ห้าหมื่น ยังยังยังแตะถึงเลยสำหรับคนที่ต้องการจริงๆอ่ะถ้า อี เอ็กซ์ มันแบบเต็มๆเนี่ยนะมันถึงนะเออนี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการจะบอกนะครับ ก็หวังว่าน่าจะครบๆและหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะในสิ่งที่ผมแลกรายวันแล้วก็ต้องทำอะไรบ้างบอกไปแล้วนะครับ ส่วนหลังจากนั้นสมมุติว่าถ้าคุณแบบทำตามแผนผมเสร็จแล้วอันนี้คือแบบเป็นแบบกรณีกรณีเดียวกับผมนะกรณีเดียวกับผมนะย้ำก่อนนะ หลังจากที่คุณได้เสร็จแล้วคุณมีสองทางเลือก ว่าคุณจะเอาทางไหนอันนี้ผมบอกแบบครบไปแล้วนะ ทางเลือกที่หนึ่งครับ ก็คือคุณจะต้องไปทำซับอย่างเงี้ยคุณเอาตัวละครมาจัดซับก่อนเช่นอย่างสีน้ำเงินเนี่ยมีเจ็ดแท็ก เรารู้แล้วว่าเฮ้ย กูจะเล่นอย่างนี้แหละเจ็ดแท็กอย่างนี้แหละ หลังจากเราจัดปุ๊บเรารู้แล้วว่าเราต้องเล่นตัวละครไหนบ้างคุณเห็นใช่ไหม คุณต้องเอาตัวละครพวกนี้ผมย้ำว่าเอาสี่ดาวก็พอนะเอาตัวละครพวกนี้ไปลงแรงเหมือนเล่นสามดาวครับ ตอบชัดเจนนะแต่ประเด็นคือคือตอนแรกมันทำไม่ได้ครับเพราะว่าเราเล่นไม่ไหวหรอกอันนี้ต้องยอมรับกันตามตรงอ่ะนะมันเหนื่อยโคตรเหนื่อยเลยครับ หลังจากสามดาวเสร็จค่อยมาทำสี่ดาวนะไล่เป็นทีละสีไปนะครับอย่างตอนนี้ผมเริ่มทำสีน้ำเงิน นะครับแล้วก็ผมก็จะทำสีแดงก็หมายความว่าผมต้องเอาตัวละครพวกนี้ที่เป็นสี่ดาว ลงแรงครับ นี่คือคำตอบอ่ะทีนี้เดี๋ยวมีคนถามว่า ลงทำไมวะอ่าเดี๋ยวต้องมีคนถามผมต่อให้เลยนะอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นตัวลูฟี่ที่ผมกำลังเล่นอยู่อ่ะแต่พอดีเอิญว่าเมื่อกี้ไปเล่นกับเพื่อนอ่ะโอเค อ่ะเป็นลูฟี่ตัวนี้นะครับ คุณจำได้ไหมว่าไอเศษตรงเนี้ยผมบอกไปเมื่อกี้ไอตอนสามดาวอ่ะเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เนี่ยจำได้อยู่ใช่ไหม คุณต้องเก็บเหมือนกันครับ สามดาวสี่ดาวเศษตรงนี้เก็บเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเป๊ะเลยเก็บได้วันละสิบนั่นเองนะครับแต่อ่าวันละสิบก็คือทำทำทำการแรกเนาะแต่เนื่องจากว่าแต้มมันใช้เยอะกว่าอย่างตัวสามดาวเนี่ยมันวันละหกร้อยแต่ไอ้สี่ดาวแบบเนี้ยมันใช้วันละ สองพันห้าร้อย งั้นหมายความว่ามันจำกัดตัวละครในการที่เราสามารถแลกได้ผมเล่นได้สุดแค่ สามถึงสี่ ตัวเท่านั้นผมได้แค่นี้นะครับแต่เดี๋ยวปั่นเอาเรื่อยๆเนาะก็ตามนั้นปั่นไปเรื่อยๆ หลังจากตรงเนี้ย ระหว่างเนี้ยกว่ามันจะครบอ่ะคุณลองคำนวณดิอีกอีกกี่วันหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบวัน คำนวณง่ายๆเลยเนี่ยวันละสิบพันพันสี่ไงใช่ป่ะขาดมันขาดอีกพันสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบวัน กี่วันกี่กี่เดือนครับห้าเดือนใช่ไหมโอ้โหอีกโคตรนานเลยวงเล็บใหม่นะอีกห้าเดือนสิ่งที่คุณจะต้องหาครับอ่ะคุณลองดูนะเศษตรงนี้ให้เก็บได้สองร้อยอ่ะ ชัดเจนป่ะ ผมวงเล็บว่าสองร้อยนะ re-rank หนึ่งทีได้แค่สิบ re-rank สองครั้งคือยี่สิบเอาหมายหมายความว่าหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะได้ตรงเนี้ยแค่ยี่สิบ เนี่ยหนึ่งเดือนนะได้ยี่สิบเอง นั่นหมายความว่าคุณต้องเล่นไอ้ตัวละครเนี้ย ให้ไต่อันดับ หนึ่งในร้อยอ่ะ สิบเดือนครับอืม สิบเดือนนะและไม่ใช่ตัวเดียวนะอ่ะคุณลองเดี๋ยวเดี๋ยวผมย้อนไปดูให้ใหม่นะกี่ตัวนะผมขออีกที อ่ะสี่ดาวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวครับอันนี้แค่สีแดงนะผมวงเล็บเพราะแค่ตัวสี่ดาวนะนี่คือสี่ดาวที่ผมจะทำก่อนนะหกตัวแล้วเนี่ยเนี่ยหนึ่งสอง สี่ห้าหก วงเล็บแค่สีแดงนะครับอ่ะไปสีน้ำเงิน เห็นนะเนี่ยอ่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้าอ่ะห้าตัว เห็นป่ะอ่ะรวมไปสิบเอ็ดแล้วอ้าวเขียวล่ะเขียวเขียวเขียว อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าหก เจ็ดเจ็ดตัวครับเจ็ดตัวชัดเจนไหม โคตรเหนื่อยไหมเออรวมๆกันเกือบเกือบยี่สิบตัวอ่ะคุณลองนับดูดิคือเล่นยี่สิบตัวเพื่อไต่อันดับอ่ะอ่ะและทีนี้ผมไปวงเล็บใหม่ และแต่ละตัว แต้มเท่าไหร่วะอ่า อันนี้คือผมบอกแบบครบเลยนะแต้มแต่ละตัวเท่าไหร่ไออย่างลูฟี่ผมเล่นก็จะครบแล้วเราดูฤดูกาลนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันเพิ่ง re-rank นะครับต้องดูฤดูกาลก่อนทีนี้มาที่หนึ่งร้อยอันดับครับ ร้อยอันดับของลูฟี่ล่อไป แปดหมื่น อ่าเผื่อหรือเผื่อขาดเท่าไหร่ดีครับ สัก เก้าหมื่น ไหมอืมเนี่ยผม เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้ว ชัดเจนนะครับอ่ะเอาใหม่อย่างตัวจินเบ จินเบรอบที่แล้วผมก็เล่นประมาณ เก้าหมื่น โดยเฉลี่ยนะเออ หกหมื่น เองพอเล่นไม่ทันนะครับเพิ่งเพิ่งเล่นทีหลัง อ่า อ่าเผื่อเหลือเผื่อขาดเห็นไหม แปดหมื่น เก้าหมื่น เหมือนกันเลยจินเบกับลูฟี่เหมือนกันเป๊ะเลยใช่แล้วครับผมต้องเล่นเนี่ยคาวามัสึ อันนี้ต่ำหน่อยอันนี้ต่ำหน่อยอ่าคาวามัสึครับคือแต่ละตัวมันไม่เท่ากันเห็นป่ะคาวามัสึแค่แบบ ติด สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น เผื่อเหลือเผื่อขาดอ่าเนี่ยผมก็เล่นได้ สามหมื่นแปดพัน ก็จบแล้ว ก็ไปเล่นตัวอื่นต่ออ่าอ่าต่อไปอาลองอาลอง อันนี้คือผมต้องยกตัวอย่างให้เห็นไงว่าผมเล่นอย่างนี้จริงๆ ก็คือเอาง่ายๆผมจะพยายามให้หนึ่งซีซั่นเนี่ยผมเล่นให้ครบประมาณเกือบยี่สิบตัวเนี่ยที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้ ผมจะเอาตัวสี่ดาวอะเล่นให้ครบก่อนจากนั้นผมค่อยไปเล่นตัว Legend ยกเว้นแต่ว่าบางซีซั่นที่ผมเล่นครบแล้วและ Legend เอ้ย เวลามันเหลือว่ะมันเล่นทันผมก็จะเล่นเอออ่ะทีนี้มาดูใหม่ อ่ะอาลองแค่ หมื่นห้าพัน พอละ เฉลี่ยเห็นป่ะ หมื่นสี่หมื่นห้าพัน พอแล้วผมได้หมื่นหนึ่งแล้ว อีกห้าเกมก็ได้แล้ว อ่าชัดเจนนะครับคือเนี่ยที่ผมต้องการจะบอกเกมนี้แม่งไม่เหมือนเกมอื่นเอาใหม่นะเมื่อกี้คุณได้ยินใช่ไหมว่าผมต้องเล่นทั้งหมดยี่สิบเจ็ดตัวเอ้ยเกือบเกือบยี่สิบตัวเนี่ยที่ผมเอาเอาเอาให้ดูอยู่ตอนเนี้ยเกือบยี่สิบตัวและคุณคิดดูนะ อี เอ็กซ์ ของผมอะ เนี่ย จะได้เล่นเมื่อไหร่วะ ไม่ได้เล่นเลยครับถูกต้องครับผมผมไม่ได้เล่นเลยครับส่วนตอนนี้ผมกำลังทำอะไรครับก็อย่างเมื่อกี้เอาตี้ให้ดูเนี่ยคุณเห็นไหมว่าผมวิ่งรออยู่เออพอหลังจากรอเสร็จปั๊บผมก็ต้องไปปั่นตัว Legend ตัวอื่นเพื่อให้มันเวลหนึ่งร้อยครับอ่ะเช่นเนี่ยอันนี้ก็เป็นรอเนาะต่อไปก็อ้าวพลาด <laughs> หายเลยโอเคช่างมันรอแล้วใช่ป่ะต่อไปก็เป็นตัวนี้ อ่าส่วนทุกวันนี้ผมแลกเป็นตัวจินเบกับคาวามัสึเพื่อให้เวลร้อยเนี่ยอ่าจินเบอีกแค่ไม่กี่วันเองค่าดีแปดวันเวลร้อยแล้วอ่าพอหลังจากนั้นผมก็จะได้ sup ตรงเนี้ยหก แท็กก่อนนะครับเบื้องต้นคือหกแท็กนะครับเพราะว่าโซโลผมยัง เล่นอยู่นั่นเองนะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะได้คำตอบกันแบบชัดๆไปแล้วนะเดี๋ยวก่อนจบคลิปอีกนิดนึงครับผมเพื่อมีอ่าเมื่อกี้แค่เป็นประเด็นแรกนะโอเคเดี๋ยวประเด็นที่สองต่อประเด็นที่สองก็คือว่าเมื่อกี้ไอ้ sup อันนี้คือ sup เจ็ดแท็กนะครับทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งผมแนะนำว่าให้ไปดูคลิปนี้ เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้นะครับหรือว่าถ้าใครก็จะดูคลิปใต้ลิงก์ก็ได้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ที่ใต้ description นะครับก็เข้าไปดูนี้ได้การปั่นเนี่ยมันมีสองทางเลือกครับสองทางเลือกคือเอาตัว Legend มาไว้ในนี้แต่ปั่นช้า อีกวิธีหนึ่งก็คือเอาสี่เล่นแค่สี่ดาวล้วนๆน่ะ ปั่นไปเลยครับ เคลียร์ไหมคือปั่นแค่เฉพาะสี่ดาวเท่านั้นน่ะมันต่างกันตรงไหนเช่นอย่างตัว Legend เนี่ยหนึ่งวันมันแลกแต้มได้แค่ห้าครับเออไอ Legend เนี่ยอย่างเงี้ย แลกได้แค่ห้าครับทุกวันแต่ไอพวกเนี้ยมันแลกได้สิบต่อวันดังนั้นระยะมันน้อยกว่าเท่าตัว แต่ที่เหลือมันอยู่ที่คุณเล่นไหวด้วยไหมอะนะเอออันนั้นเป็นอีกวิธีหนึ่งก็เป็นวิธีที่สองนั่นเองก็แต่ถ้าเล่นวิธีนั้นเนี่ยคุณต้องเล่นไอ้ตรงเนี้ยอย่างละสิบตัวไปเลยสามสี่ สามสิบตัวครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่าผมเล่นไม่ไหวเอากันตรงๆก่อนผมไหวที่เท่านี้เกือบยี่สิบตัวเนี่ยไหวเท่านี้นะครับดังนั้นก็ก็นั่นนั่นแหละข้อหนึ่งกับข้อสองทำเหมือนกันนะแต่มันต่างกันตรงที่ sup นั่นเองว่า sup คุณจะแบบสี่ดาวล้วนเลยไหมอ่าเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะจะได้ sup ตรงเนี้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คือเยอะมากๆนะครับกับวิธีหนึ่งก็คือวิธีแบบผมนี่แหละก็คืออย่างเงี้ยเอาเล่นเท่าที่ไหวแล้วก็ regen ปั่นทีหลังหลังจากที่สี่ดาวอ่ะเสร็จไปแล้วนั่นเองนะครับก็คลิปน่าจะจบที่เท่านี้อันนี้คือแบบละเอียดยิบแล้วนะไม่มีอะไรละเอียดมากกว่านี้ละ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละยาวหน่อยต้องขอโทษด้วยใครอยากทำตามวิธีไหนจัดไปเลยนะไม่มีผิดถูกเนาะตามนี้ครับ